นี่เรามาที่33 Seafood นะครับ นี่ ทะเลร้านนี้ร้านอยู่ที่ศรีราชานะครับ ศรีราชานะฮะนี่ร้านสวยมากเลยเดี๋ยวดูกันดีกว่าดูกันดีกว่า นี่ วิวดีมากอยู่ศรีราชา 33 Seafood หรือว่าบางพระนี่แหละ อันนี้นะครับนี่ ร้านนี้เป็นร้านมาประจำนะครับ ร้านมาประจำเลยตั้งแต่แบบปีหน้ายังเด็กๆเลยตั้งแต่ไม่ทอดจนตอนนี้3 ขวบแล้วมาบ่อยมาก เป็นสมาชิกด้วย อร่อย เด็กเพิ่งตื่นเนี่ยเด็กเพิ่งตื่นลงมา สวัสดีค่ะดิ หรือเพิ่งตื่นใช่ไหมคะ ไปหาอะไรกินเลยไป งั้นแน่
โบแกว่งให้หน่อยแกว่งตรงกลางนะ ไป ก็เหมือนบิ๊กไบค์เลย
<laughs> 33 Seafood นี่เขาเล่นเลย นี่ V Premium นะครับวันนี้มาลองชุดแต่งงาน เป็นไงบ้างไหนพูดหน่อยดิ
อ่ะ
<laughs> เป็นไงมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเล่าดิ
ร้านเหรอ
โดยรวมก่อนโดยรวม
โดยรวม ไม่ประทับใจว่ะ
ทำไมอ่ะ
ชุด ไม่เอาอย่างนี้อ่ะมันคิดว่าไม่ได้น่าจะอยู่ที่ร้านนะมันคิดว่าน่าจะอยู่ที่คนดูแลชุดคนที่ดูแลเราอ่ะ
อ่าโอเค
ดูแบบไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากเลย
เหรอ
เออ
ไม่ work
ของไมค์ก็ได้แบบก็โอเคแหละแต่คิดว่าเขาคิดว่าน่าจะมีให้เลือกมากกว่านี้น่าจะมีแบบสวยกว่านี้
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ ชุดไทยเขาโอเคชุดกลางคืนก็ เขาชอบองค์ประกอบโดยรวมว่าโอเคแต่คิดว่ามันน่าจะสวยกว่านี้ไม่ได้แบบว่า ว้าว
เออ
เข้าใจไหมไม่ได้ว้าวพอถึงตากูลอง ของผู้ชายบ้าง โหถามอะไรถามอะไรบอกไม่มีมีเท่านี้ไซส์มีตัวเสื้อตัวนี้ไม่มีไซส์มีไซส์นี้ไซส์เดียวแบบเฮ้ยอะไรวะ คือเหมือนไม่ดูแลกูเลยแบบแล้ว
เออ
ชุดอะ ดูแบบน้อยอะ ดูแบบ ไม่รู้อะ
อ่า
ไม่โอเค
เออ
ผิดกันกับวันที่มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะ
เอาเดี๋ยววันนั้นดีกว่าเหรอเป็นไง
คนละคนไงคนละคนดูแลอย่างที่บอกว่าน่าจะอยู่ที่คนดูแล
อ๋อ เข้าใจละคือคนดูแลแหละใช่ไหม
เออ แต่นี้ป้าแกน่าจะเป็นคนดูแลเรื่องชุด อยู่แล้วอ่ะ
เออ
เพราะว่าตอนมาวันแรกมาดูร้านอ่ะก็เจอไอ้ป้าคนนี้
อืม
ก็พูดทำนองนี้ไม่ดูแลกูก็บอกว่าชุดมีเท่านี้ชุดมีแค่นี้แหละ ถามหาทักซิโดบอกไม่มีอะไรค่ะแล้วก็ผายมือบอกเนี่ยมีให้เลือกตามสีเลยกูก็คิดในใจ ที่มึงบอกมาทั้งหมดไอ้ที่มันบอกเป็นมีเยอะๆเนี่ยไม่มีทักซิโดสักตัวเลย
เออ เอา
ไปบอกมีตามเนี้ยค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าอ่ะ
เนี่ยก็นั่งหน้าเครียดกันอยู่เดี๋ยวหาอีกร้านนึงอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนใช่ไหม
เผื่อว่า จะได้ ชุด ก็คิดก็คุยกันว่าถ้าจะแบบว่า ให้แบบว่าเขาเรียกว่านะ พูด ปลอบประโลม น้ำใจกันเองก็คือว่าคิดซะว่ามาเอาโปรโมชั่นการถ่ายพรีเวดดิ้งของร้านนี้
อ่ามองมุมนั้นก็โอเค
แล้วก็ไปเอาชุดของร้านอื่น มองอย่างนี้ดีกว่า
เออมองมุมนั้นก็ได้
เพราะโปรถ่ายพรีเวดดิ้งแม่งถูกจริง
เออแต่โปรถูกโปรเขาถูกโปรถูกโปรถ่ายถูกถูกอ่ะมองในมุมนั้นก็ไม่เป็นไรเออยังดีกว่า
โคตรถูกเลย แต่ก็เลือกชุดไว้ก่อนนะ
เออ
เลือกเผื่อแม่งเลย
เออโอเคอ่ะดีแล้วละเดี๋ยวเราถ้าเพื่อนเครียดต้องทำไงรู้ป่ะ ต้องชนเบียร์เย้ <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ผู้หญิง เป็นไงบ้างครับกับข้าวเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ความหิวได้ผ่านพ้นไป อิ่ม Lady Boss เจ้าสาว Bride to be
ไปดูสภาพบนโต๊ะดีกว่า
ข้าวบนโต๊ะ นี่โหดมากนะ เจ้าสาวไปลองชุดมาเป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ
ลองชุดมาเป็นไงบ้าง
สภาพเจ้าสาว ใส่ฟิลเตอร์ให้ยังคะ
ไม่ใส่ค่ะ สดๆเลยค่ะ สดจากไร่ค่ะ
ลองแล้วค่ะถูกใจแค่ชุดงานแต่งค่ะ
เอาความจริง
ตอน อะไรนะ ความจริงก็คือ ก็ถูกใจแค่ชุดตอนเช้าค่ะ งาน ชุดไทย เดี๋ยวชุดเจ้าสาวตอนกลางคืนจะไปหาร้านใหม่
โอเค
ต้องสวยและปังหมดเดิม
นี่คือถามตอนที่อิ่มแล้วนะ ถ้าถามตอนยังไม่อิ่มหรือตอนหิวนะ บอกเลย ชุดใหญ่ ชุดใหญ่มาก เอาแล้วคู่แม่ลูกคนนั้นทำอะไรกันเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูว่าติดตามเกาะติดตาม งานแต่งงานของคุณแอนท์ V Premium นะครับ <laughs> ไปละวันนี้ร้านอาหาร33 Seafood ครับ ยอดเยี่ยม อร่อยมากแล้วว่ากัน ไปละบ๊ายบายกลับรถกลับบ้านละ